Man, you hella won't.
เอาละครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผม Skibidi นะครับผมเบื่อไหมครับกับการที่ ID ของทุกคนเนี่ยแม่งไม่มี skin อะไรเล่นเลยนะครับมีก็มีน้อยชิบหายเลยนะครับผม <sighs> เอาละครับถ้าทุกคนเบื่อนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสุ่ม ID แล้วก็จะไปแจกทุกคนกันเลยนะครับผม ID ที่เราจะไปสุ่มมันราคาแค่39 บาทเท่านั้นเองนะครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับผมก็ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผม ถ้าใครคิดไม่ออกนะครับผมก็ คิดไม่ออกต่อไปนะครับก็เขียนมั่วๆไปเลยนะครับผมคิดไม่ออกก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านที่เราจำได้นะครับผม แล้วก็สมัครสมาชิกครับ โอเคต่อไปก็ ต้องไปเติมเงินก่อนนะครับถึงจะเล่นได้นะครับผม ถ้าเน็ตทุกคนช้ามันก็จะมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าผมมาสุ่มตอนเน็ตช้าๆต้อง <laughs> ของจริงนะครับผมเน็ตแรงก็สุ่มเน็ตช้าก็สุ่มนะครับผมเพราะว่า39 บาทนะครับผมไปเติม Free Fire มันจะได้แค่94 เพชรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามาสุ่มนะครับอาจจะได้ของโคตรแรอะไรประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ผมได้ทำการเติมเงินมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม100 เครดิตนะครับถ้าสุ่มครั้งแรกแล้วผมได้เลยผมจะไม่สุ่มต่อเลยผมจะเก็บไว้ในนั้นแต่ถ้าสุ่มยังไม่ได้ผมจะสุ่มต่อเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้ ID มาแจกทุกๆคนนะครับผม ดูกันว่าผมจะได้อะไรนะครับผมก็มาดูกันว่าเงินเข้าหรือยังถ้าเงินเข้าแล้วมันจะเด้งมาตรงนี้นะครับผม100 point นะครับ ก็100 point นี่ก็คือเติมไว้เผื่อนะครับว่าถ้าสุ่มครั้งแรกไม่ได้สุ่มครั้งต่อไปนี่ก็ ขอให้ได้ละกันอะไรอย่างนี้ นี่ครับผมมี100เครดิตนะครับผมเป็นตู้ CSGO นะครับสุ่ม ID Free Fire ตู้นี้นะครับราคาค่อนข้างถูกผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีสำหรับคนงบน้อยอย่างพวกเรานะครับก็แค่39 เครดิตเท่านั้นนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับถ้าได้เลยนี่คือจบเลยนะได้เลยนี่จบเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยขึ้นมาเป็นรหัสเลยนะครับผมโอ้ยของจริงนะครับแต่ผมไม่รู้ผมได้อะไรนะครับมันขึ้นมาเป็น ID นะครับเดี๋ยวเรามาเข้ากันดูเลยครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผมกว่าผมจะเข้าได้นะครับผมต้องไปเปลี่ยนเมลเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก่อนนะครับเพราะว่า คือถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ เล่นเลยก็ได้แต่ว่าผมจะมาแจกให้คนดูไงเข้าใจไหมผมจะมาแจกให้คนดูซึ่งคนดูจะมีแค่คนเดียวที่จะได้ไปนะครับผมเพราะฉะนั้น
Chegou a hora, solta o som.
ทุกคน ต้องกดไลค์กด
Chegou a hora,
Subscribe ให้ผมนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากได้นะครับแล้วผมจะแจกให้ทุกคนที่ทำนะครับ
solta o som.
ผม
Chegou a hora,
คนใดคน หนึ่งที่ทำนะครับ
solta o som.
ID ก็เป็นสภาพนี้เลยนะครับก็คือโคตรตึงนะและ Diamond 4นี่คือผมมอง ว่ามันตึง
Chegou a hora, solta o som.
มาด้วยมีท่านู่นท่านี่มีปืนนู่นปืนนี่แล้วก็มีกางเกงมีเสื้ออะไรค่อนข้างแรงนะครับ
Chegou a hora,
ก็ใครอยากได้ก็ ทำตามกติกานะครับใครอยากเราเล่นตามผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในเม้นต์นะครับแล้วก็
solta o som.
ในใต้คลิปนี้นะครับผมแต่ให้ไปดูในเม้นต์ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย